เรื่องที่คนพูดกันถึงเยอะมากส่วยกล้วยทอดใครจะไปคิดเราก็โอ้โหส่วยไปรีดเงินพวกแก๊ง
ค่ะ
ใต้ดินธุรกิจสีเทาพนันออนไลน์อันนี้กล้วยทอดยังไปรีดส่วยกันอีกเหรอแล้วคุณป้าที่โดนเนี่ยแกขายกล้วยทอดอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
การพนันออนไลน์อะไรอย่างงี้เนาะ
ค่ะ
ย้อนให้ดูคลิปเดิมเมื่อวานนิดเดียวเพราะเขาบอกมีกลุ่มชายฉกรรจ์ลักษณะเหมือนเป็นตำรวจแล้วอ้างบอกเลยเปิดกระจกมาปั๊บตอนแรกบอกมาจากภูธรภาค 3พูดไปพูดมาบอกมาจากสันติบาล
อ้าว
แล้วขอเก็บคุณป้ากล้วยทอด 3,500 บอกว่าค่าคุ้มครองจ่ายปั๊บเนี่ยเดี๋ยวป้าจะไม่มีใครมายุ่งอีกเลยอ้าวลองดูนิดนึงฮะ นี่ครับแล้วปรากฏว่าน้องชายของคุณป้าแกเห็นท่าไม่ดีเลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาลองกดถ่ายไว้อย่างน้อยที่สุดเป็นหลักฐานพอคนบนรถกระบะคันนี้เห็นว่ามีคนถ่ายมือถือปั๊บแกถอยกรูดเลย
ค่ะ
ถอยกรูดเลยก็งงว่านี่ แล้วสิ่งที่คุณป้าได้มาคือ เป็นภาพสิงโตสติกเกอร์อันเล็กๆแล้วมีลายเซ็นอยู่ข้างหลังเก็บค่าคุ้มครองเป็นรายเดือนเดือนละ
โอ้โ
ค่ะ
3,500เราก็อยากรู้ว่าที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อวานเรานำเสนอไปนะแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริงหรือไม่จริงเพราะผู้กำกับบอกไม่ใช่ตำรวจวัน
ฮ
ค่ะ
นี้เราก็เลยกลับไปในพื้นที่อีกรอบหนึ่งอยากดูซิว่ามันมีร้านอื่นๆเขาโดนแบบคุณป้ากล้วยทอดบ้างหรือเปล่า
ค่ะเราได้มีโอกาสนะคะไปเจอกับนายก๊อฟนะคะเป็นชาวเมียนมาเขาบอกว่าเป็นพนักงานร้านนี้ก็คือร้านค้ากล้วยทอดของทอดเนี่ยแหละ
จ้ะ
ที่อยู่นนทบุรีเนี่ยประมาณ1เดือน
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าคนกลุ่มนี้เอาสติกเกอร์มาให้แล้วก็มาขอไอ้เรื่องของค่าคุ้มครองดูแลพื้นที่เนี่ย 3,500 บาทจริงนะคะแต่นายก๊อฟบอกว่านะปีก่อนเขาเคยทำงานอีกร้านหนึ่ง
อืม
อ๋อ
ชายกลุ่มนี้แหละก็เคยมาหาที่ร้าน
กลุ่มเดียวกันเลยเหรอ
กลุ่มเดียวกันเลยแล้วก็มาจับนะบอกว่าทั้งที่ตัวเองเขาก็มีบัตรประจำตัวแรงงานต่างด้าวบัตรสีชมพูเนี่ยนะคะซึ่งชายฉกรรจ์เขาบอกด้วยนะไปคุยกันที่โรงพักข่มขู่กันแบบนี้เขาก็กลัวสิและอีกอย่างหนึ่งร้านนั้นเนี่ยนะคะเขามีของเนี่ยพวกขนมอะไรต่างๆที่เป็นของประเทศเมียนมาแต่
อ๋อ
อืม
มันเป็นตัวที่ไม่ได้มีอย.ไม่ได้มีการจ่ายภาษีชายกลุ่มนี้เขาก็เลยใช้โอกาสนี้เรียกเงินเลย
อืม
10,000 บาท
โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้แล้วพอจ่ายไปแล้วนะเรื่องจบนะแต่ค่ะ 2-3 เดือนแป๊บเดียวกลับมาอีกแล้ว เรื่องเดิมแต่เป็นกลุ่มใหม่นะแต่มาเล่นเรื่องเดิมว่าขายของผิดกฎหมายก็ให้จ่ายเงินอีกรวมๆเนี่ยนายก๊อฟบอกว่าจ่ายไปปีที่แล้วนะประมาณ
เออ
60,000 บาท
อืม
โอ้แล้วจนกระทั่งมาทำงานที่ใหม่ได้เนี่ยก็มาเจอสติกเกอร์แบบใหม่
อ้าว
เออ
และมีการขอจ่ายแบบเป็นรายอาทิตย์นะครั้งละ
เออ
500แต่เอาเหมาได้ไหม 3,500 จะได้ไม่ต้องมาหลายครั้งมีการต่อรองส่วยกันแบบนี้ด้วย
อ๋อ อ๋อ เอา
โอ้นะคะ
ลองฟังคุณก๊อฟดูนะฮะ
ลองฟังค่ะ
เขาบอกว่า
สามผ้าทั้งหมดดูแลให้ได้หมด คือถ้าใครมาก็ให้บัตรตัวนี้ดู แต่เขาก็จะรู้ว่าคนไหนคนไหน
ก็คือ 3,500 ดูแลให้หมดเลย
ดูแลให้หมดเลย
ดูแลอะไร
ดูแล
ให้หมดเนี่ย
เขาบอกว่าผ้า จังหวัดสติบันอะไรเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริง
อืม
บ้านสิบ้านเนี่ยขนมพวกนี้ครับที่มัน ไม่มีชื่อไทยอยู่อะไรพวกนี้มันเขาบอกว่าผิดกฎหมายเราก็ไม่รู้ว่าผิดกฎหมายไม่ผิด
เหมือนมันขนมไม่มีอย.อะไรเงี้ยหรอ
ใช่ประมาณเนี้ยครับ
มันเป็นขนมของประเทศเราเองหรือว่าไง
ของประเทศเขาประเทศพม่านี่แหละครับ
อืม
บางคนพม่าบางคนมันก็เขากินของไทยไม่เป็นเขาอยากจะกิน
นี่ฮะแล้วทางด้านของคุณก๊อฟเองบอกตัวเองเคยจ่ายมาแล้วนะแต่พอเราไปตระเวนตามหาร้านแถวๆนั้นเนี่ยที่นนทบุรีเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าคือร้านที่ไม่ได้ขายของเช่นของพม่า
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าของที่มันมีอะไรที่มันดูผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย ก็จะไม่มีช่องให้คนกลุ่มนี้มารีดเงินมาเรียกเก็บส่วยแต่ไอ้ร้านกล้วยทอดเนี่ยเขาก็ยังงงอยู่ว่าทำไมขายกล้วยทอดแท้ๆยังมาเก็บส่วยกล้วยทอดและสรุปเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าก็ยังไม่มีใครรู้
อืม
ซึ่งนะคะล่าสุดค่ะตอนประมาณบ่าย 3 โมงที่ผ่านมานักข่าวของเราณัฐภาคไปเกาะติดอยู่ที่โรงพักสองนายตำรวจที่ถูกกล่าวหามานะเขาถูกกล่าวหาว่าเรียกเก็บค่าส่วยสติ๊กเกอร์ปรากฏว่าทีมข่าวพอเจอปุ๊บก็เลยสอบถามเข้าไปเขาก็ไม่ตอบอะไรนะคะมาคู่กันทั้งสองคนและทั้งสองคนก็เดินเข้าสู่ห้องประชุมชั้น 3 โดยถือซองสีน้ำตาลไปคนละ1ซองเห็นไหมเราพยายามสอบถามบรรยากาศช่วงนั้นก็เลยถามว่าพี่เก็บส่วยสติ๊กเกอร์ 3,500 กับเรียกเก็บเงินแรงงานต่างด้าว 10,000 ก่อนหน้านี้จริงหรือเปล่าเขาก็เงียบเขาก็ไม่ตอบ
ค่ะ
แล้ววันนี้พี่มาทำอะไรอ่ะมาแสดงความบริสุทธิ์ใจบอกเราแค่นั้นแต่ถือซองมาด้วย
อืม
ซึ่งพอถามซ้ำว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจยังไงพี่เล่าหน่อยดิเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นำมาก็ระบุว่าขอเข้าไปสอบปากคำก่อนเดี๋ยวท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนท์ท่านจะสอบแล้วก็มีการถามว่าพี่ทำแบบนี้บ่อยไหมมีการข่มขู่แบบนี้บอกไหมเขาก็เงียบเขาก็ไม่ตอบเราลองฟังบางช่วงบางตอนดูค่ะ
เคยเรียกเก็บ10,000ไหมฮะ นี่คือมาแสดงความบริสุทธิ์ใจหรือว่ายังไง บริสุทธิ์ใจยังไง เราให้การใน วันนั้นเนี่ยไปกี่คน อันนี้คือทำมาแล้วกี่ครั้งแล้วพี่เขากี่ นี่ทำมาบ่อยไหมพี่ เรามีอาวุธไหมเราไปข่มขู่เขาด้วย
เนี่ยพอถึงชั้น 3 นะพนักงานรวมถึงท่านรองผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีก็สอบปากคำเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเรามีบรรยากาศด้วยซึ่งทีมข่าวพยายามจะถาม1ใน2เจ้าหน้าที่ที่ถูกกล่าวหานะแต่เจ้าตัวไม่ตอบคือตามรายงานเป็นเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่จริงๆแต่ว่าพยายามพอสอบถามทั้งสองท่านท่านก็หันมาถามทีมข่าวว่ามาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเท่านั้นครับ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นหนึ่งในสี่คนนั้นเลยใช่ไหม เราอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจว่ายังไงบ้างครับอธิบายได้เลย
อืม
เป็น10ตำรวจโท
จ้ะ
2นายเลยแต่ตอนนี้เขายังไม่มีการเปิดเผยนะว่าสังกัดอะไรหน่วยไหนแต่ทางผู้กำกับสภ.บางแม่นางแล้วก็ทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีมาดูคดีนี้ด้วยตัวเองแล้วก็เดี๋ยวไปพิสูจน์กันแหละว่ามันจริงไหมกับไอ้ส่วยกล้วยทอดไอ้ถุงสีน้ำตาลที่น้องเก๋บอกเนี่ยใส่กล้วยทอดป่ะ
ค่ะ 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 อุ๊ยนี่มาหาเจ้าหน้าที่คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เอามาให้ผู้กำกับกินก่อน
อย่างนั้นเลยเหรอค่ะ